พี่ไม่ได้เก่งกับตุ้มเหมือนหนูอ่ะ โอ้ โอ้
สวัสดีครับ เราเจอกันเร็วกว่าที่คิดนะครับ พอดี วันเสาร์ แม่พี่ชอนชวนพี่ชอนไป Target Target มันเป็นห้างนะครับ มันอยู่ห่างจาก บ้านพี่ชอนประมาณไม่ถึง 5 นาทีอะถ้าเปรียบกับเมืองไทยมันก็คงเหมือนกับว่าโลตัสนะครับ ก็แยกกันไปเดินนะครับ แม่พี่ชอนบอกว่าให้ไปเดินข้างนอกหน่อย จะได้แบบสูดอากาศบริสุทธิ์ เพราะว่าวันๆอยู่แต่บ้าน ก็เลยไปแยกกันเดิน ก็แน่นอนครับพี่ชอนไปเดินในส่วนของวิดีโอเกม พี่ชอนบอกในวิดีโอที่แล้วว่าพี่ชอนอยากจะได้ controller อีกอันหนึ่งเป็นสี silver แต่พอดีพี่ชอนเดินไปเนี่ยแล้วมันสะดุดตา มันมีหลายสีเลยนะครับ มันสะดุดตาอยู่2สีคือ1เลย สีนี้เขาเรียกว่า Cobalt Blue นะครับ มันเป็นสีน้ำเงินแต่เป็นแบบ metallic นะครับ อีกอันนึงก็คือสีแดง แต่สีแดงเนี่ยพี่ชอนมีแล้ว อันนี้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ metallic ก็เหอะ แต่ว่ามันก็เป็นสีแดงอะ่ะ ก็เลยซื้ออันนี้มา แล้วก็ซื้ออีกอันนึงมาก็คือที่ชาร์จนะครับ อันนี้เป็นของ Official Sony พี่ชอนเคยซื้อที่ชาร์จแบบนี้แล้วนะ แต่เป็นของ PS4 แล้วมันไม่ค่อยทนนะ ตัวนี้พี่ชอนมีนะครับ มีแล้วตัวหนึ่ง แต่ซื้ออีกตัวหนึ่งเพราะว่า สองตัวไว้ในห้องรับแขก หมายถึง controller นะครับ อีก2อันก็เอาไว้ในห้องเกม โอเคครับ เดี๋ยวมาแกะกันก่อน พี่ชอนซื้อมา3อย่างนะ แต่อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวไว้แกะแล้วก็เคลียร์โต๊ะนี้ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าอะไร ในนี้นะครับก็มีแค่คู่มือ มี ที่ชาร์จนะครับ แล้วก็ตัว charging station นี่นะครับไม่มีอะไร ก็เหมือนเดิมครับผมคู่มือ ว้า มันสีกัดดำ <laughs> มันสีกัดดำเลยอะ สวยอะว้า เออ มันมีนี่ขายด้วยนะ ไอ้ที่มันเป็น Pro Controller ของ PS5 นะครับ แต่ว่ามันเป็นสีขาวอ่ะ โอเค ตอนนี้ก็เท่ากับว่า พี่ชอนมี Controller ทั้งหมด 4 อันนะครับ สีฟ้า สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน แล้วก็สีขาว ไอ้ตัวนี้น้องเขยมันไม่เอาไป มันบอกว่ามันอยากจะได้สีอะไรของมันก็ไม่รู้ มันจะไปซื้อของมันเอง สีขาว2ตัว จริงๆสีชมพูก็สวยนะครับ แต่ว่าพี่ชอนมีตัวนี้ไง พี่ว่ามันน่ารักดี แล้วก็สีแดงครับผม พวกสีแบบ red wine อะ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ชอนเคลียร์ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาแกะอีกอันหนึ่ง อันนี้นะครับ คืออีกตัวนึงที่พี่ชอนซื้อ มันเป็น Samsung 990 Pro คนไทยอ่านว่า Samsung เป็น4 เทราไบต์นะครับ เป็น SSD ของข้อ hard drive นั่นแหละ ตอนแรกพี่ชอนกะจะ ถ่ายวิดีโอให้ดู แต่ว่ามือขวาถือไม้เท้า มือซ้ายถือตะกร้า ถ้าขืนถ่ายไปเดินไปถ่ายไปเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย พี่ชอนคิดว่าพี่ชอนล้มแน่ๆ เพราะถ้าพี่ชอนล้มเนี่ย ถ้าไม่ตื่นมาก็คงไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าตื่นมาก็คงชาติหน้าเลย <laughs> ก็เลยโทษที เดี๋ยวเรา มาแกะแล้วเดี๋ยวเรา <coughs> โทษที มาแกะกันแล้วเดี๋ยวมา install นะครับ โอเค อย่างนี้เนาะ จริงๆ ถ้าใครไม่อยากใช้internal ก็ได้นะครับ แต่ว่า ข้อเสียของมันก็คือ ถ้าจะใช้ external ข้อเสียของมันก็คือ PS5 มันต้องอ่านจาก internal อย่างเดียวไง เราสามารถโหลดเกมไปใน external ได้นะครับ แล้วก็ เวลาเล่นก็โหลดกลับ ถ้าใคร จะทำอย่างนั้น เพราะว่าเราถ้าสมมติเรา install เกมแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราโหลด เข้าไปในexternal แล้วโหลดกลับมามันจะเร็วกว่า install มันจะเร็วกว่า install ธรรมดา ดูสิคู่มือครับผมก็ นี่นะครับตัว drive มัน เดี๋ยวมา install กัน เขาบอกว่าเวลา install เนี่ย พี่ยอนดูในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าให้เอาอีกด้านหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ด้านนี้นะ อีกด้านหนึ่ง แล้วก็ให้หันไอตัวเนี้ย ที่เป็นโลโก้เนี่ยไปทางด้านซ้าย แล้วก็ดึงตรงนี้ออกมาด้านไหนก็ได้ เขาทำดูมันง่ายนะ แต่จริงๆแล้วมันจะง่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองดู เอา <laughs> เออ ง่ายจริงๆ โอเค เดี๋ยวนี้วางไว้ก่อน เขาบอกว่าใช้ screwdriver ที่เป็น Phillips head นะครับ อันไหนก็ได้ เดี๋ยวพี่ชอน เลือกก่อน Phillips head อันนี้ก็ได้อะ มันจะมีน็อตตรงนี้นะครับ เป็นสกรูอะ โอ้ ก็ มันเป็น cover เป็นอะไรนะ อลูมิเนียมเหรอ อ่ะ มี spacer นะครับ เขาให้เราไว้ line up กับพวกนี้ เดี๋ยวถอดออกมาก่อนแล้วกัน เพราะพี่อะไรก็ไม่รู้ว่านี่มันไซส์อะไร ตอนแรกอยากได้ของ Western Digital นะครับ แต่มันไม่ลด ตัวนี้ลด5ตัวนี้ลด60 ดอล Western Digital ไม่ลดเลย ก็ไม่เป็นไร ตัวนี้น่าจะอยู่ตรง อ๋อ รูสุดท้ายครับผม spacer ลงไป มันใส่ได้ทางเดียวเนาะ มองไม่เห็นอีกตายพี่ชอบตา แล้วก็ใส่กลับคืนลงไปครับผม ชาลีโน่ เต่าพี่ชอนเสียงดังหน่อย เอา พี่ชอน แทนที่จะขายเข้าพี่ชอนไปขายออก มือพี่ชอนสั่นมากเลยหรือเปล่าครับเนี่ย สั่นแบบ เนี่ย เพราะเส้นประสาทพี่ชอนมันไม่ค่อยดีแล้วไงครับ ทุกวันนี้ก็ต้องทานยา กับไอ้เส้นประสาทเนี่ย ด้วยเพราะว่ามันปวดทั้งตัวเลยมันเหมือนกับว่ามีคนเขาเรียกว่าอะไรเอาเข็มหรือเอาอะไรมาแทงตามตัวพี่ชอนโดยเฉพาะ หัวแม่ เขาเรียกอะไร นิ้วหัวแม่โป้งอ่ะ บางทีพี่ชอนนอนหลับอยู่นะครับ สะดุ้งเฮือกขึ้นมาเพราะมันเจ็บมาก เข้าไปตรงนี้ ทุกวันนี้ก็ต้องทานยาแก้เป็น อะไรลดน้ำตาลเพราะน้ำตาลในเลือดของพี่ชอนมัน400กว่า แล้วทุกวัน ก็ต้องฉีดยาอินซูลินเนี่ยเข้าที่ท้องนะครับ อันนี้แค่อย่างเดียวนะพี่ชอนเป็นหลายอย่างมีมากกว่านี้อีกยาวันหนึ่งทานเป็น10เม็ดเลย เขาบอกว่ามันมีตรงนี้3อัน ใส่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ใส่ตรงนี้ตรงนี้ พี่ชอนมองไม่เห็นเดี๋ยวกำด้านก่อน ตรงไหนมอง ตาก็ไม่ดี ไปลงไปเนี่ยเหรอแล้วก็กด เข้ายังเดี๋ยวดูดิ เข้าแล้วครับ ทาดา โอเคเดี๋ยวไป format กัน ก็นั่นแหละครับที่ซื้อมาทั้งหมดในคราวนี้พี่ชอนไม่ได้ทำวิดีโอมานานพี่ชอนค่อนข้างหลงๆลืมๆแต่ว่ามันกำลังกลับมาแล้วนะครับพี่ชอนเพิ่งจะหาเครื่องมือเจอไมค์แล้วเจอกล้องอีกตัวหนึ่งแล้วที่ไม่ใช่ตัวนี้แล้วก็คราวหน้าพี่ชอนสัญญาว่าไฟมันจะดีกว่านี้เพราะพี่ชอนเจอเครื่องมือพี่ชอนเจอหมดแล้วนะครับพี่ชอนไปค้นมาจากห้องเก็บของ ก่อนจะจากไปวันนี้นะครับพี่ชอนขอพูดอะไรหน่อยหนึ่งนะมีหลายคนเหมือนกันที่พอรู้ว่าพี่ชอนไม่สบายเนี่ยเขาก็ให้กำลังใจพี่ชอน ผ่านทาง Facebook บ้างผ่านทาง Messenger ถ้าพี่ชอนจำใครไม่ได้เนี่ยขอโทษนะครับแต่ว่าคนแรกที่ติดต่อมาเลยเนี่ยพี่คิดว่าเขาชื่อ Green Jelly นะพี่จำไม่ได้หรือว่า Green Leaf นี่แหละเขาติดต่อมาทาง Messenger เป็นภาษาอังกฤษนะ คิดว่านะ ว่า Messenger เขาถามว่าหายไปนานเลยเป็นอะไรหรือเปล่าโอเคหรือเปล่า พี่ชอนก็เลยคุยเขาก็สรุปว่าเขาเป็นคนไทย แล้วพอพี่ชอนลงคลิปของ PS5 เนี่ย ไอ้สลิมเนี่ยเขาก็ติดต่อมาเป็นคนแรกเลยก็บอกว่าเห็นคลิปแล้วติดต่อมาแบบแทบจะทันทีทันใดเลยแล้วก็บอกว่าขออวยพร ปีใหม่เพราะว่าเดี๋ยวปีใหม่เขายุ่งขอบคุณมากนะครับ แล้วก็น้องอีกคนนึงชื่อว่าโซล่า เรารู้นะเราเป็นใคร เขาเนี่ยจะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพี่ชอนตลอด เกือบทุกคอมเมนต์เลยใน Facebook ให้พี่ชอนหายไปไวแข็งแรง ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจริงๆ น้องคนนี้น่ารักมาก อีกคนนึงพี่จอนจำพี่จอนอ่านชื่อเขาไม่ออกอ่ะ พี่ขอโทษด้วยนะ ไม่รู้ว่าอ่านว่าสระหรือสระหรืออะไร ที่พี่แซวเราตอนที่เราอยู่ที่รัสเซียว่าทรงอย่างแบดอ่ะ <laughs> ขอบคุณนะครับ มีน้องเตชิน มีน้องต้น ถ้าพี่ยอมลืมใครไปขอโทษนะครับ แล้วก็มีไอคนเนี้ยตัวแสบเลยมันชอบเปลี่ยนชื่อบ่อย ชื่อล่าสุดคือ ก็กูสะดวกแบบนี้ <laughs> เปลี่ยนชื่อบ่อยจนพี่จำชื่อเขาไม่ได้แล้ว <laughs> นะครับ แล้วก็มีน้องพร น้องพรเนี่ยพอรู้ข่าวว่าพี่ชอน ไม่สบายเนี่ยเขาก็โทรมาเลย โทรมาบ่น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 เขาก็บอกเนี่ยเขาบ่นกับแฟนเขาด้วย แล้วเขาก็ให้พี่ชอนคุยกับลูกเขา เขาก็บอกว่าลุงชอนน่ะดื้อ เอาแต่ทำงานจนป่วย น้องส้มด้วยนะครับ พี่ชอนลืมใครไปวะเนี่ย คือพี่ชอนไม่ได้นั่งดูในโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์แบตมันหมดมันชาร์จอยู่ ก็เลยถ้าลืมใครไปพี่ชอนขอโทษนะครับ ขอโทษจริง มีเหินฟ้าด้วยนะ มีใครอีกเนาะโอ้ยพี่ขอโทษพี่ขอโทษจริงถ้าพี่ไม่ได้เอ่ย แต่เรารู้ว่าพวกเราเป็นใคร พี่ยอนขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ คือเป็นคนแปลกหน้ารู้จักกันผ่านทาง YouTube แต่ก็พูดจาให้กำลังใจโหมันปลื้มปิติมาก แล้วก็หลายๆคนบอกว่าเขาติดตามตั้งแต่วิดีโอเกม room tour อันแรกที่พี่ชอนทำตั้งแต่นั้นมาเขาก็ติดตามมาตลอด <laughs> ขอโทษทีเดียวพี่ชอนช่วยจำไม่ได้ พี่ชอนสมองไม่ค่อยดีตอนนี้ ก็เป็นว่าสัญญานะครับว่าวิดีโอหน้ามันจะดีกว่านี้ มันจะไม่มืด มันจะไม่มัวแสงเสริงมันมาหมดแล้ว เครื่องมือพี่ชอนเป็นลื้อมาหมดแล้ว แล้วความทรงจำมันก็กำลังกลับมาเมื่อก่อนตอนที่ทำคลิปบ่อยๆ โอเคครับผม วันนี้ลาไปก่อน เจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ